สำบายดีพี่น้อง จอ จอขึ้นได้ เกือบครึ่งแล้วพี่น้อง ทีมงานลูกๆอีกส่วนหนึ่งก็ นอนอยู่ใต้เวทีแหน่อีกส่วนหนึ่งก็ไปหาอาบน้ำติพี่น้อง เตรียมความพร้อมสแตนบายรอ รอจวดอย่างเดียวแล้วบัดนี้พี่น้อง แดดออกแล้วแดดออกแล้วพี่น้อง คันแดดออกมากับพันฮ้อนบัดนี้ บ่มีแนวพ่อจักอย่างบัดนี้คันบดก็ย้านฝนตกเนาะพี่น้องโอ้ย สังกะสีเพิ่นก็ล้อมแล้ว โอ้เดินมื้อนี้พี่น้องบ่ธรรมดาเดินบักใหญ่ มันจุคนได้เป็นหมื่นพุ่นตัวนี้ ที่เพิ่นล้อมสังกะสี ขึ้นแล้วจอพี่น้อง นี่มันทีมงานเฮาเด้พี่น้อง ผู้เพิ่นอันมาฝึกงานให้เพิ่นก็กลับแล้วว่าซั่น กลับแล้ว อันนี้เขาก็ลงแล้วพี่น้อง เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว โอ้ สนามพี่น้อง ใหญ่เลย สุดยอดเลยวันนี้สนามพี่น้อง ห่านเนาะ ห่านเนาะมันเป็นตาเดียหลังแต่ ห่านหมอลำมาเป็นตาเดียหลังแต่พี่น้อง เอาพี่น้องจะได้กระทัน <laughs> สบายใจแล้ว ยังไงก็ทัน โอ้ยผู้จังหนึ่งเป็นเศร้าเมียจักเทียบ่เกาะ แม่ครัววันนี้ทำอะไรกิน เสร็จสับเรียบร้อยติพด
เรียบร้อยแล้วแม่
โอ้สัมพ่อนางผู้ดีเมื่อยรวยอะเนาะ เป็นแล้วเวียก แม่ครัวได้หยังกินมื้อนี้แม่ครัว
อ่อมไก่
แม่กิก คืออ้าใจโคยเป็นตาแซ่บ
เป็นตาแซ่บให้เป็นตาแซ่บแม่
เป็นตาแซ่บ
เป็นตาแซ่บให้เป็นตาแซ่บ
เป็นตาแซ่บบักพริกแหม
เออแม่ว่าได้สับโครงไก่เลย
พริกแดงใจวายอยู่ ทั้งแซ่บทั้งแซ่บเด้
ทั้งแซ่บทั้งแซ่บแล้วแม่เอ้ยแต่สิแซ่บก่อนแซ่บเลยล่ะ
เฮ็ดหยังก็ออม
จ้าใช่ค่ะ
ออมไก่
จ้า
แม่นุ่ยกำลัง ใส่บักฟักบักแฟง
แม่เพิ่นอยู่บ่ไกลบ่
ฮะ โอ้บ่ ไกลๆ
อืม บ่เห็นมาทางนี้บ่ได้ก็มาหาแหม
เอออยู่ไกลๆ
อืม
พี่ชายเตกิกนั่นพี่ชายใหญ่แม่
อ้วน เสื้อขาวๆแม่นบ่
แม่น
เอาว่างานงานค่ะเพิ่นเมื่อบ่
มางานอัน
ว่างานลูกชายนี่หั่น
บ่
อืมเรือนเพิ่นอยู่ไสบัดนี้เพิ่นออกเรือนไปหรือว่าอยู่นำกัน
ยาก เพิ่นนั่นมาอยู่นำเมียเพิ่นอยู่นี่
โอ้
พี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง